เร็วๆเริ่มได้หนึ่ง
อะไรก็อร่อย
เร็วๆเร็วๆเขาเริ่มตั้งนานเลยเนี่ย
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ผมชื่อเด็กชายเอกรินทร์ศรีภพ ผมจะมารีวิวหมวก
ผมจะมารีวิว
จักรยานนะครับ ก่อนนะ
ก่อน
นี่นะครับนี่คือหมวกจักรยานที่พ่อผมซื้อให้นะครับนี่ครับ
ผมมันเป็นสิ
ครับ
นี่
ผมไม่รู้นะครับว่ากี่บาทพ่อผมเป็นคนซื้อให้ผม
ผม พูดมากเลย
นี่ครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับของพ่อผมอันนี้นะครับของพ่อผม
น้ำไม่ละแก
นี่ครับ ของพ่อผม นี่ครับของพ่อผมครับ
เฮ้ยหามันอ่ะ
ของพ่อผมจะแพงกว่าของผมนะครับแต่ผมก็ไม่รู้มันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปจักรยานของพ่อผมให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ
เสร็จ
นี่นะครับจักรยานของพ่อผมครับ
โอ้ มีปืนติดมาด้วยนะครับ
นี่ครับ แบบเท่เลยครับ นี่ครับจักรยานของพ่อผมครับ
แบบที่เมื่อกี้ปืนมา เอาได้กัน
นี่ครับจักรยานของพ่อผมครับ นี่ครับ
โอ้ยมาเล่นด้วย
ไม่ ข่าวสองผัวเมีย
มีไฟให้ได้ด้วยครับนี่ไง นี่ครับเปิดไฟได้
ได้เวลาจบแล้ว
ได้เลย
นี่ปิดไฟเปิดไฟได้ครับ
ถือปืน
นี่ได้หลายแบบครับ
ถือปืน
ส่วนนี้เป็น นาฬิกานะครับเนี่ยตรงนั้นอ่ะคุณอาจมองไม่เห็นครับเป็นนาฬิกาดูเวลาครับ แล้วทำอะไรได้ด้วยผมก็ไม่รู้ส่วนนี้เป็นกระเป๋าเก็บนะครับ นะครับมีของไม่รู้อะไรครับ
คนใจ
เป็นถุงละมั้ง
ของอะไร
ส่วนนี้ก็เป็น กระบอกน้ำนะครับใส่ ครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ